สวัสดีครับทุกๆคน
จะบอกว่าไปทะเลมาใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ที่จะทำให้เอาแบบสบายเบาผิวทำได้เป็นการลดการแบบเขาเรียกว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงฝ้าทำให้พวกเม็ดสีมันแบบน้อยลงเบาลง
อืม
คือเป็นเลเซอร์ที่ใครที่กลัวเลเซอร์ดีกว่า ใครที่กลัวการทำอะไรกับหน้ากลัวความเจ็บ อันนี้เป็นเลเซอร์เริ่มต้นนะคะ พี่หมอพาสวย อ่าวันนี้มาเจอพี่ชัยอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับทุกๆคน
จะบอกว่าไปทะเลมาใช่ไหม
ใช่ ก็นะฮะ ก็มีความแบบว่า
เออ นอกนอกเหนือจากผิวที่โครงหน้าที่เราจะมาปรับแต่แบบเราก็เห็นแล้วว่ามันมีเรื่องของแบบเออไม่ส่งเม็ดสีที่เพิ่มซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีการบำรุงนิดหน่อย
<laughs> อืม
เพราะว่าพื้นฐานผิวที่ดีอะค่ะมันเป็นอะไรที่จำเป็น
อืม อืม
เนาะไม่ว่าจะเป็นโครงหน้าดีอะไรดี แต่ถ้าผิวไม่ดีผิวไม่สวยเม็ดสีมาเห็นชัดเกินมันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นอะวันนี้ที่จะทำให้เอาแบบสบายเบาผิว
อืม
ทำได้เป็นการลดการแบบเขาเรียกว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงฝ้าทำให้พวกเม็ดสีมันแบบน้อยลงเบาลง แล้วก็ไม่ได้แบบทำให้ผิวเปิด ไม่ได้ต้อง
อืม
เลี่ยงแดดเวอร์แต่คือเลี่ยงปกติดีกว่าของคนเป็นฝ้า
โอเคได้ฮะ
เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไป Radius Plus ปรับผิวปรับรูปหน้ากันใดๆนะเราอาจจะไปที่งานผิวก่อน ซึ่งแบบ
โอเค
พี่หมอออยเน้นตลอดใครที่มาก็คือจะบอกว่าผิวดีเป็นเรื่องที่ทำให้เราดูเด็ก เพราะฉะนั้นจำเป็นค่ะ
อืม งานผิวก่อนเนาะโอเค
งานผิวก่อนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำเลเซอร์ทรีทเมนต์
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ อี เอ็ม
เอฟ อี เอ็ม ค่ะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นการแบบว่าทำเพื่อเรียกผิวใสเนียนรวมๆสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น และในตำแหน่งที่เป็นฝ้าเขาเชื่อว่ามันมีเส้นเลือดนะที่ปล่อยสารบางตัวค่ะ วี จี เอฟ เนี่ยทำให้แบบเม็ดสีมันขึ้นมา เราจะไปยับยั้งตรงนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแบบลอกผิวทำลายผิวนู่นนี่ มันเป็น process ข้างใน จริงๆอ่ะปกติอ่ะเราสามารถทำได้ทุก สองถึงสี่ อาทิตย์ขึ้นไป หมายความว่าตามปัญหาดีกว่า
อืม
ถ้าสมมติปัญหาเราแบบเยอะอ่ะเราอยากรีบอ่ะหนึ่งสองอาทิตย์ก็อาจจะเร่งเร่งทำไป แต่ว่าเราก็เอาตามจริงอ่ะก็ต้องมีเวลาให้ผิวมันได้ปรับ นึกออกไหมคะ ผิวมันก็ต้องมีการค่อยๆรอเห็นผลนั่นนี่โดยปกติก็เดือนหนึ่งไปได้
อืมอืมอืม
แต่ไลฟ์สไตล์พี่ชัยอ่ะทุกคนรู้ใช่ไหม <laughs> ออกแดดบ่อยมากก็เลยบอกว่าต้องระมัดระวังพวกเลเซอร์ที่มันมีการเปิดผิวอะคนที่ออกแดดบ่อยอะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราไปโดนเลโดนโดนเลเซอร์หรือโดนอะไรที่เปิดผิวอะโอกาสดำคล้ำนะคะ จากการทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วไปโดนแบบโดนแดดแล้วดำคล้ำขึ้นอะมันสูง คนหลายคนก็เลยแบบหมอหลายคนเดี๋ยวนี้ก็จะบอกเลยว่า อย่าไปแบบว่าทำอะไรที่เปิดผิวเนาะอ่ะลอง
อันนี้ไม่เปิดเหรอฮะ
ลงลงนี้ค่ะ อันนี้ไม่เปิดค่ะมาลงอ่ะเริ่มแล้วพี่ชัยประมาณนี้
คือ
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือเหมือนมาวนๆเฉยๆไม่ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือเป็นเลเซอร์ที่ใครที่กลัวเลเซอร์ดีกว่า ใครที่กลัวการทำอะไรกับหน้า กลัวความเจ็บ กลัวว่าต้องมาเจออะไรที่แบบ โอ๊ยแบบจะเข็ดไม่อยากทำ อันนี้เป็นเลเซอร์เริ่มต้นนะคะ ที่ได้ทั้งตัวเม็ดสีหน้าใสงานผิวกระตุ้นคอลลาเจนเบาๆ โอ๊ยฟังดูดีหมด ผื่น ผื่นดีอะ
อืม
รอยแดงอะไรเงี้ยค่ะรอยดำผิวจะเป็นฝ้ากระก็ได้หรือจะเป็นแนวแบบรอยสิวอะจะบอกว่าตัวนี้แบบรอยสิว
อื ม
work มากๆเลยมันแบบ อ่า
อ่าอุ๊ยเออ
อันนี้ให้ดูหลังทำรู้สึกไหมหลังทำทันทีเห็นระดับหนึ่งนะแล้วเราก็รอไปแบบเป็นอาทิตย์จนมันค่อยๆปรับผิวอะเห็นไหมมันมันเบาๆแต่มันดีแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกทรมานหน้าเลยไม่ต้องพักหน้าเยอะ
เออใส อุ๊ยใสขึ้นเลยอ่ะ ใครรอยดำสิวหรือว่า
กะฝ้า
มีปัญหาฝ้ากระก็จัดตัวนี้ไปนะฮะคุณหมอออยที่รมรวินนะฮะ
อืม ค่ะ